หมอลำใจเกินร้อยนะครับ เอาฝากเข้าไปกดช่อง ย่าโอปันมานาด้วยพี่น้องเด้อ ตามลิงก์ได้เลยเด้อกำลังใจ
ครับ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 มือกองเจ็บใจว่ามือกองเจ็บใจ เอาไปเลยก็มาลำเอาไปเลย
หมอลำเต้ยลาไปแล้วครับ แต่ว่าข้างล่างยังไม่จบเนาะ
ครับครับครับ
ท้ายปีนี้เลยปีหน้าเลย
ถ่ายปีนี้ได้ปีหน้านะครับ ลังหนึ่งครับลังหนึ่ง
อ่ะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกวันนี้วันปิดวงนะครับแล้วก็ พาป้านะครับ พาป้าพระเนตรล้านเจ็ดใช่ไหม นะครับรวมเงินซื้อที่ดินนะฮะ คร่าวๆนะครับ
โอ้ยปากเอ้ย มันจีว่า
ล้มไปแล้วครับมวนกบจีบครับ ครับ สนามแห่งนี้ลานวัดกลายเป็นลานโคลนไปเรียบร้อยแล้วฮะ อ้าวล่ะครับ จบสิ้นฤดูกาลนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ เก็บหอกเก็บห้านมาดินะสอดแกงครับวันนี้ก็ได้ หมอรำใจเกินร้อยนะครับ อ่ะเตล่าเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ นะ <laughs> ป้าดขยับเล่นกันไม่รู้พี่น้อง มุ่นอุยปุ๋ยมึงเนาะมันขึ้นฝนตกมันขึ้นเนี่ย ตั้งแต่ สามทุ่มนะสองทุ่มครึ่งไงฝนลงเมื่อคืนเนี่ยสองทุ่มกว่าๆนะครับ ฝนเนี่ยลงซอดแก้งเลยนะผมเนี่ยมาผมไม่เข้าเพราะผม ตกหนักนะครับ นะตกหนักแล้วก็ผมก็ เห็นแล้วมันน่าจะไม่ไหวถ้าตกหนักนะ ก็เลยว่าตอนเช้าค่อยๆส่องมันค่อยออกมาส่องมันมานะครับ เนี่ยฮะอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับแสดงว่าเมื่อคืนนี่ไม่กลัวฝนเลยนะเนี่ยซึ่งก็จะม่วนกันแบบเต็มที่เลย นะครับ มวนไว้ปุยครับเมื่อวานเนี่ยสังเกตดูไหมตอนที่มาประมาณที่ผมเข้ามาเนี่ยนะถ้าใครติดตามนะ แถวนี้จะเป็นลานหญ้านะ เป็นลานหญ้าสีเขียวนะครับ ตอนนี้กลายเป็นลานโคลนไปแล้วนะ เอานี่ก็เป็นบรรยากาศนะ เมื่อนี้นะครับมวลซืนโฮเซลนะครับมาตุ่มมาโฮมนะ เพิ่น มาแสดงปิดวงเนาะแล้วก็ฉลองผ้าป่าเพิ่น ผ้าป่าเพิ่นเนี่ยล้านเจ็ดนะล้านเจ็ดแล้วก็ฉลองวันเกิดน้ำนะครับ แฟนคลับเอซี่เหนียวแน่นครับพวกมาไล่เต็มข้อพวกมาไล่เต็มห่านนะป๊าดอ่ะเกยสบู่สุคนนะ ดีใจน้ำเพิ่นครับมวลซืนโฮเซล นะฮะ บรรยากาศบรรยากาศ คักนะปานบุญบังไฟ เออ ปานบุญบังไฟครับเอา ปีหน้าฟ้าไม่เปิดฤดูกาลนะครับ สีมาตุ่มมาโฮมไม่มีดอกมาทายไม่มีดอกนะครับขันยินข่าวก็ได้ อ่ะแต่ว่าปีนี้ก็โอ้ยนะครับ มาตอนปิดฤดูกาลกำมวนครับสมคำลำลือเพิ่นนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี นะ ดังไหลเข้ามานะครับหลายคักนะ นี่ฮะพระบักง่ายใจเกินร้อย นี่ฮะ นะเป็นสงครามเป็น บุญบังไฟสมบุญบังไฟ เละตุ้มเวะนะฮะ บอกแค่ บอกแค่กระสีเปียก ปวดเขาจะเอากระดาษรถกลมกูแล้วป่ะ เปียกตรงคัก โอ้ครับเสียงแคน เจ้าเจ้าครับ อ่ะนี่นะครับ โอ้คักผมเนาะ ยางเลาะ <laughs> เมืองสนามดินมันปาดนะ เมื่อนเมื่อนดินเนี่ยก็ระวังนะพี่ดอกพวกเพิ่น นะ อยากเมื่อได้ผม หาทางออกกัน หาทางออกกัน สิไปใส่ <laughs> เอาเอาเอานี่ครับบรรยากาศเศร้านี่ครับ หน้าเวทีหมอรำนะครับบอยศิริชัยเนาะเตยล่าเตยล่ำกัน นะ แสดงว่าเมื่อคืนนี่ไม่ยั่นฝนนี่ผมว่าเนี่ย ฝนตกตกคนก็มาแข่งฝนเต้นนะผมว่าเนี่ยนะ ทำให้บริเวณแห่งนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยโคลน เออ นะฮะ ชุ่มฉ่ำไปด้วย อ๋อเมื่อคืนนี่ เต้นกันยังไงเลยครับฝนตกเลยฮะ โอ้จนสนามนี่แบบ มุ้ยพนังเลยบอกเมื่อคืนนี่ฝนตกอีกนะเต้นแข่งฝนเลยฟ้อนแข่งฝนเลย โอ้ มวลของข้าเจ้าอยู่ครับ เต้นแข่งกับฝนเลย